สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเช้าวันจันทร์เนาะจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คันบ่กดกระดิ่งกะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆ เพิ่นก็สิบ่แจ้งเตือนเนาะจ้า ก็สิบ่ได้ชม ก็พี่น้องก็สิได้พลาดชมเนาะจ้าเนาะ ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้ของแอดลูกหมีเนาะจ้าพี่น้อง แอดลูกหมีเพิ่นก็ให้เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าโตกลับเนาะจ้า 65 ว่าซั่น มันออก 56 เพิ่นก็ให้ 65 มาเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้า งวดนี้แอดลูกหมีเพิ่นก็ให้มา เพิ่นบอกว่าวิ่งรูด 4 เน้นๆ ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 40 43 44 48 03 08 และ 38 ว่าซั่นจ้า สองตัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นเนาะจ้า สามตัวเพิ่นก็บอกว่า 043 348 840 และ 038 ว่าซั่น เพิ่นก็สิเขียนให้เน้นๆ ก็มี 43 48 38 เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวเน้นๆ เพิ่นก็ 348 ว่าซั่นเนาะจ้า จากแนวทางของลูกหมีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรใหม่บนว่าซั่นจ้า 2 พฤษภาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา เพิ่นบอกว่า 802 810 และ 812 สองตัวเพิ่นก็ 80 81 82 10 02 และ 12 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็บ่มีชื่อเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาเบิ่งแนวทางสูตรล่างของเพิ่นเนาะจ้า งวดเบิ่งหันเพิ่นให้มาสูตรบน มาเบิ่งสูตรล่างเนาะจ้า สูตรล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 56 เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา 75 77 79 73 95 97 99 93 25 27 29 และ 23 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมามื้อนี้เสียงเสียอีกแล้วจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของแอดคมว่าซั่นจ้างวดที่แล้วยายไพรสีก็ได้เอามาให้เบิ่งอยู่เนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่า6ชุดเน้นๆบนล่างของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้า56เนาะจ้าเนาะของแอดคมเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดแรกเนาะจ้างวดที่แล้วมาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดที่2ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เน้นๆ6ชุดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะเพิ่นก็มี83 93 89 48 57และ58ว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดคมงวดที่2จ้าเนาะงวดแรกเพิ่นให้เข้าหา6ล่างเนาะจ้าเนาะงวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นสิให้เข้าล่างหื้อบนเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ ยุทธนาพารวยว่าซั่นจ้ายุทธนาพารวยเพิ่นก็งวดที่แล้วเพิ่นก็ ให้เด่น8บนว่าซั่นก็เข้า87เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เด่นหาล่างก็เข้าแตะเลขวิ่งเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้เลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่น4บนว่าซั่นเพิ่นก็ คู่โตดก็3กับ4เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จับ3ตัวมาให้643 549 489ว่าซั่นจ้ามาเบิ่งคู่บนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคู่บนเพิ่นก็35 43 49และ89ว่าซั่นจ้าเด่นล่างเพิ่นกับ8เนาะพี่น้องเนาะจับใส่6กับ8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็มี18 28 67และ62และ67ว่าซั่นจ้าจากแนวทางยุทธนาพารวยเนาะจ้าเนาะถืออกถือใจกะจวดจาดเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดไก่ทองเนาะจ้าเนาะแอดไก่ทองเพิ่นบอกว่าหลัก10บนว่าซั่นจ้าหลัก10บนเพิ่นก็ได้มา2กับ3เนาะจ้าเนาะ สูตรใหม่ทดลองใส่งวดแรกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะมาเบิ่งหลักหน่วยเพิ่นจ้าหลักหน่วยบนว่าซั่นเพิ่นให้หลัก10มาแล้วก็มาเบิ่งหลักหน่วยเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วผ่านเพิ่นให้7กับ8ก็เข้า7เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า5 6 7มาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยของแอดไก่ทองเนาะจ้าเนาะแต่ว่าหลัก10เพิ่นให้มางวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้าพี่น้อง2กับ3เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของน้องเฟ่ว่าซั่นจ้าวัดชุดวัดใจของเพิ่นเนาะ3ตัวชุดวัดใจน้องเฟ่เพิ่นให้มา861และ860 2ชุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้กลับลาวาซัน2พฤษภา แก่นสัญจรเนาะจ้าพี่น้องเนาะหนุ่มขอนแก่นแก่นสัญจรเพิ่นก็ให้มาเด่นเก้าเนาะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า91 92และ93ว่าซั่นแก่นสัญจรเพิ่นว่าบ่บอกแค่นี้แล้วว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขใบเขียวว่าซั่นจ้า สูตรคำนวณสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้าเพิ่นก็ให้มา31 33 21และ23ว่าซั่นขอให้โชคดีมีโชคเด้อว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของคุณชายกทมเนาะจ้าเนาะ ก็เพิ่งจะเห็นแล้วเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะตะกี้ตั้งแต่ยายไพศรียังบ่ทันได้ทำ YouTube ค่ะชอบติดตามของคุณชายกทมนี่นะเนาะจ้า สามตัวเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มา829 827 สองตัวเพิ่นก็27 29 12และ14ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของคุณชายกทมเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ของ หนุ่มตาคีเนาะจ้าเนาะหนุ่มตาคีส่วนมากเพิ่นสิเข้าเลขวิ่งเพิ่นตลอดเนาะจ้าเนาะค่ะพิจารณาไว้เนาะจ้าผู้ใดมีเลขดีก็เอามาจับใส่เลขวิ่งของเพิ่นได้เด้อจ้าของหนุ่มตาคีเนาะจ้าเนาะงวดนี้หนุ่มตาคีสามตัวเพิ่นก็ให้มา789 798 8 879และ897ว่าซั่นพี่น้อง978 987ชุดรองเพิ่นกะ687 785และ975ว่าซั่นชุดเบิ้ลเพิ่นกะ727 757 787และ797ว่าซั่นวิ่ง7บนว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะผู้ใดถืออกถือใจกะคันบ่มักก็เอาเลขวิ่งเพิ่นไปใส่กับตัวอื่นก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้ อาจารย์ต้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแนวทางของอาจารย์ต้อม กะ เพิ่นให้มาเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น1กับ2เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา10 11 20และ21ว่าซั่นจ้ะพี่น้องถืออกถือใจกระจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะจ้ะเนาะจากท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้ะเนาะ ถึงว่ายายไพศรีบ่มีอิหยังตอบแทนก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้ะพี่น้องก็ขอให้เฮงๆรวยๆมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า